สำหรับดวงดาวในช่วงเดือนกันยายนนะคะเป็นเดือนที่ดวงดาวมีกำลังแตกต่างกันหลายส่วนนะไม่ว่าจะเป็นดาวการเงินนะคะดาวรับผลรวมทั้งเรื่องของดาวพุธนะที่มีความเป็นราชาโชคมหาจักรนะคะภาพรวม5ข้อสำหรับชาวกรกฎฟังสั้นๆมีอะไรบ้างไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนากรกฎรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง15กรกฎาคมถึง14สิงหาคมก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับข้อ1นะคะเป็นเรื่องเงินของชาวกรกฎนะเดือนนี้ดาวการเงินเป็นเกษตรนะคะเกษตรก็คือ เกษตราธิบดีนะแปลถึงเรื่องของความมั่นคงนะคะเป็นความเสถียรนะที่ชาวกรกฎก็จะมีเรื่องของแหล่งรายได้รายรับนะคะจะมีช่องทางหาเงินอยู่นะเรียกว่าในช่วงกันยายนครึ่งแรกนะคะหากถามว่าการเงินการทองจะไปรอดไหมก็ต้องบอกว่า ไปรอดนะเนื่องจากมันก็จะมีแหล่งการเงินนะคะมีจุดหาได้จุดทำกำไรนะคะอย่างไรก็ดีจะเป็นช่วงที่เรื่องเงินทองนะคะไปอยู่ร่วมกับดาวพุธในวันที่1กันยายนดาวพุธจะเป็นราชาโชคนะคะ จะได้ข่าวสารในเชิงการเงินนะเรียกว่าในช่วงเดือนกันยานะคะชาวกรกฎก็อาจจะมีข่าวทางไกลนะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะโดดเด่นกับเงินบางอย่างนะเช่นเงินจากอะไรเก่าๆเดิมๆในเชิงผลงานเอามาต่อยอดทำใหม่นะคะ เงินในเชิงมรณะนะก็คือเรื่องมรดกสินทรัพย์การเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากเรื่อง พินัยกรรมมรดกหรือว่ากิจการครอบครัวนะคะเรื่องของงานประเภทป่วยเจ็บพลัดพรากนะสิ่งเหล่านี้ยังคงหาเงินได้นะในขณะเดียวกันนะคะจะเป็นช่วงที่ชาวกรกฎก็อาจจะมีลักษณะเงินทางไกลบ่อยขึ้นนะไม่ว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศนะหรือว่าการติดต่อในเชิงทางไกลนะคะสำหรับลักษณะเงินทองของชาวกรกฎช่วงนี้นะคะก็จะมีการเงินที่หาได้นะแต่ก็จะมีรายจ่ายที่มารออยู่เช่นกันเนื่องจากคำว่ามรณะนะมันก็คือเงินอย่างที่บอกทางไกลต่างประเทศนะเงินนู่นนี่นั่นนะแต่มรณะในความหมายอีกมุมหนึ่งก็คือรายจ่ายนะดังนั้นก็จะมีเหตุรับซ้ายจ่ายขวานะคะได้มาเก็บไม่ค่อยอยู่นะแล้วก็ บางทียังไม่ได้มาก็มีรายจ่ายมารอซึ่งการเงินจะสามารถเคลียร์เรื่องของรายจ่ายต่างๆไปได้ในช่วงนี้นะคะสำหรับข้อ2นะหากเราพูดในเชิงลาภผลนะคะก็คือดาวศุกร์นะเดือนนี้ดาวศุกร์มีกำลังที่ถือว่าต่ำต้อยน้อยนะเรียกว่าจะมีเรื่องลาภผลที่ไม่ค่อยโดดเด่นนะคะลาภผลในที่นี้หมายถึงชาวกรกฎอาจจะมีเงินทองหาได้ใช้จ่ายพอดีแต่การที่จะมีเงินเหลือหรือลาภผลลาภลอยช่วงนี้นะคะถือว่าไม่ค่อยโดดเด่นนักจะเป็นอยู่สักช่วงระยะเวลาหนึ่งนะเนื่องจากดาวศุกร์รอบนี้นะคะเป็นนิจในช่วง27สิงหาคมถึง21กันยายนนะกินระยะเวลาโดยรวม21วันนะคะดังนั้นเป็นช่วงที่ชาวกรกฎนะเรียกว่าการลงทุนการเสี่ยงดวงต่อยอดต่างๆช่วงนี้จะได้ผลไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ไอ้ที่หวังไว้ในเชิงยอดขายผลกำไรเงินทองนะช่วงนี้บางทีพลาดเป้าได้บ้างเนื่องจากดาวศุกร์มีกำลังที่ค่อนข้างน้อยนะคะโดยลาภผลของชาวกรกฎจะกลับมาโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วง 22 กันยายนเป็นต้นไป ดาวศุกร์จะเป็นเกษตราธิบดีเป็นระยะเวลาโดยประมาณ 1 เดือนนะคะ ดังนั้นใครจะลงทุนจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคตั้งเป้าหมายทางการค้านะหรือจะเป็นเรื่องของโชคลาภที่รอคอยนะก็ถือว่าช่วงประมาณปลายปลายเดือนนะก็จะมีโอกาสดีขึ้นนะแล้วก็ดีกว่าในช่วงนี้นะคะ ข้อ3นะคะเป็นเรื่องของอุปสรรคนะเนื่องจากช่วงนี้ดาวพระเกตุกระตุ้นภพเรือนอรินะคะเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหาอุปสรรคนะโดยช่วงนี้จะไปเล็งกับภพ วินาศนะคะซึ่งมีดาวการงานรออยู่ชาวกรกฎจะมีปัญหาเฉพาะหน้าทางการงานให้แก้ไขมากขึ้นนะบางทีก็เป็น เรื่องความผิดพลาดทางการงานนะคะเรื่องของปัญหารอบตัวนะไม่ว่าจะเป็นจัดแจงแก้ไขนะโดยเฉพาะเรื่องงานช่วงนี้ก็จะจุกจิกเล็กน้อยนะบางทีเป็นเรื่องทางเทคนิคเป็นเรื่องลูกค้าเรื่องของบริวารต่างๆได้นะคะ มีภารกิจเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารเยอะด้วยนะเนื่องจากช่วงนี้ดาวพระเกตุจะกระตุ้นดาวอังคารซึ่งความหมายของดาวอังคารก็คือเรื่อง ลูกหลานบริวารภาระเลี้ยงดูนะคะก็จะมีความรั่วไหลไปกับเรื่องราวเหล่านี้ค่อนข้างเยอะเป็นจังหวะที่ชาวกรกฎต้องใช้ความอดทนอดกลั้นในเชิงการงานนะช่วงนี้หากรู้สึก ท้อแท้เบื่อเซ็งนะคะหรือว่าหมดไฟในเชิงการงานก็เป็นได้นะเนื่องจากดาวอังคารจะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความขยันขันแข็งเมื่อถูกดาวพระเกตุในภพเรือนอริกระตุ้นนะคะบางทีจะรู้สึกเบื่อขึ้นมาปุบปับฉับพลันนะคะท้อแท้ง่ายนะรวมทั้งเป็นเชิงคิดวิตกกังวลได้มากนะเนื่องจากดาวก็กระตุ้นกันอยู่นะคะเป็นอยู่สักช่วงหลักเดือนเหมือนกันนะเนื่องจากดาวอังคารก็จะเป็นดาวโคจรรายเดือนนะคะกับในมุมที่ดีนะในเชิงเรื่องอุปสรรคต่างๆก็จะสามารถแก้ไขปัญหาบางอย่างผ่านพ้นได้นะเนื่องจากดาวอังคารในภพวินาศนะคะบางครั้งหมายถึงการ ซุ่มทำงานบางอย่างเตรียมตัวเพื่อเปิดตัวสิ่งใหม่ๆนะหรือว่ากำลังศึกษาค้นคว้าวิจัยนะเรียกว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจากเรื่องความพยายามบางอย่างในช่วงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับข้อ4นะคะเป็นดาวพุธนะที่เป็นราชาโชคมหาจักรช่วงนี้นะคะมีโชคทางการเงินเกิดขึ้นนะอันเนื่องมาจากคำพูดนะช่วงนี้บางทีวาจานำพาซึ่งเรื่องเงินทองโชคลาภนะคะเรื่องการติดต่อทางไกลนะหรือแม้แต่เรื่องการไกล่เกลี่ยประนีประนอมนะโดยใช้เรื่องการพูดการสื่อสารต่างๆช่วงนี้จะประสบผลสำเร็จได้ดีนะคะมีโชคจากเรื่องเพื่อนสังคมแวดวงได้นะบางครั้งเป็นเรื่อง เพื่อนต่างถิ่นเพื่อนแดนไกลนะหรือว่าอะไรที่เป็นเชิงสังคมออนไลน์นะคะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องหาเงินผลประโยชน์ของชาวกรกฎช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ใครทำงานประเภทพูดอ่านเขียนนะไม่ว่าจะเป็นการสัมมนาติดต่อสื่อสารการสอนนะหรืออะไรที่เป็นเชิงคอนเทนต์ต่างๆนะคะจะมีลักษณะการสื่อสารค่อนข้างมากนะแล้วก็พูดเป็นเงินเป็นทองช่วงนี้นะคะดังนั้นการทำงานในเรื่องราวต่างๆที่ใช้พูดอ่านเขียนสื่อสารเนี่ยถือว่าจะนำเงินนำทองมาสู่ชาวกรกฎได้ดาวพุธนะคะไม่ได้เป็นราชาโชคอย่างเดียวนะตรงนี้ก็เป็นมหาจักรด้วยนะคะอะไรที่ติดต่อไม่สำเร็จในครั้งแรกบางทีก็ต้องใช้ ความพยายามหลายครั้งนะคะ บางทีพูดติดต่อเยอะนะสื่อสารมาก แก้ไขปัญหาให้กับเรื่องของคนอื่นๆนะหากทำงานในเชิง ที่ปรึกษานะคะหรือว่างานบริการนะช่วงนี้ก็จะมีภารกิจค่อนข้างมากนะคะเป็นช่วงที่ชาวกรกฎนะคะมีความผิดพลาดทางการงานได้ง่ายนะอย่างที่บอกว่าการงานมันอยู่ในส่วนที่ อาจต้องระมัดระวังนะคะรวมไปถึงนะคำพูดคำจาหรือแม้แต่เรื่องของ ข้อมูลนะช่วงนี้ก็ต้องตรวจสอบตรวจทานด้วยนะคะเรื่องของการนัดหมายทางการขนส่งช่วงนี้บางทีมีปัญหาวุ่นวายยุ่งยากกว่าจะได้ลาภก็ต้องแก้ไขปัญหาก็มีปะปนอยู่ด้วยนะคะสำหรับข้อสุดท้ายนะคะดาวพระเกตุกระตุ้นภพเรือนอริในเชิงสุขภาพนะนอกจากเรี่ยวแรงกำลังที่บางทีก็จะรู้สึกเหนื่อยง่ายนะคะท้อแท้เบื่อเซ็งนะอย่างที่บอกก็เป็นเชิงสุขภาพประเภท เป็นภูมิแพ้นะช่วงนี้บางทีจะแพ้ฝุ่นแพ้สิ่งที่ไม่เคยแพ้มาก่อนนะหรือเรื่องของอาการปุบปับฉับพลันในเชิงเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นช่วงเวลาที่เรื่องการนอนการพักผ่อนนะอาจจะรู้สึกพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะคะบางท่าน นอนไม่ค่อยหลับนะหรือว่าก็เกิดมลภาวะทางเสียงนะบางท่านมีลักษณะคิดมากคิดเยอะฟุ้งซ่านก็ส่งผลให้ นอนไม่ค่อยเต็มที่นะคะเรื่องของดาวพระเกตุในภพเรือนอรินะคะทำอะไรช่วงนี้บางทีจะมีเวลาให้เตรียมตัวน้อยนะไม่ว่าภารกิจหน้าที่การงานนะคะเข้ามาแบบด่วนนะหรือว่าหลายสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวช่วงนี้เป็นเชิงแก้ไขปัญหาก็เข้ามาแบบไม่ทันคาดคิดนะคะทำให้เรื่องราวต่างๆจะต้องใช้สติปัญญาไหวพริบปฏิภาณหลายสิ่งในเดือนนี้นะคะซึ่งถือว่าชาวกรกฎน่าจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนนะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาชาวกรกฎในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ